สวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับแนวข้อสอบพรบการศึกษาแห่งชาติชุดที่สามพร้อมเฉลย นะครับสำหรับการเตรียมตัวสอบของครูผู้ช่วยนะครับในสังกัดกศน.นะครับ นะก็ก่อนอื่นนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับหากมีคลิปใหม่ๆแบบนี้จะได้ไม่พลาดนะครับ เข้าสู่แนวข้อสอบนะครับ บุคลากรวิชาชีพที่รับผิดชอบการบริหารสถานศึกษาแต่ละแห่ง ทั้งของรัฐและเอกชนหมายถึงบุคลากรประเภทใดในมาตราสี่กไก่บุคลากรทางการศึกษาขอไข่ผู้บริหารการศึกษา คอควายผู้บริหารสถานศึกษา งองูครูผู้สอน หรือผู้สอนนะครับ เฉลยนะครับ คอควายนะครับผู้บริหารสถานศึกษา ข้อต่อไปนะครับบุคลากรทางการศึกษาหมายถึง บุคคลประเภทใดในมาตราสี่ กไก่ผู้บริหารสถานศึกษา ขอไข่ผู้บริหารการศึกษา คอควายผู้สนับสนุนทางการศึกษาซึ่งทำหน้าที่ในการบริหารหรือปฏิบัติงานงองูถูกทุกข้อ เฉลยนะครับ ถูกทุกข้อนะครับที่กล่าวมาทั้งหมดนะครับ ต่อไปข้อใดเป็นความมุ่งหมายของการจัดการศึกษามาตราหก กไก่ เพื่อพัฒนาคนไทยให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ทั้งร่างกายจิตใจสติปัญญาความรู้และคุณธรรม ขอไข่ เพื่อพัฒนาคนไทยให้มีจริยธรรมและวัฒนธรรมในการดำรงชีวิต คอควายเพื่อพัฒนาคนไทยให้สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข งองูถูกทุกข้อ เฉลยนะครับ งองูนะครับถูกทุกข้อนะครับที่กล่าวมาทั้งหมดนะครับ ข้อต่อไปการจัดการศึกษาตามพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติยึดหลัก การตามข้อใดในมาตราที่แปดนะครับกไก่ เป็นการศึกษาตลอดชีวิตสำหรับประชาชนขอไข่ให้สังคมมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา ขอควายพัฒนาสาระ และกระบวนการเรียนรู้ให้เป็นไปอย่างต่อเนื่อง งองูถูกทุกข้อ เฉลยนะครับ ถูกทุกข้อนะครับ ต่อไปข้อใดไม่ใช่หลักการระบบ การจัดระบบโครงสร้างและกระบวนการศึกษามาตราที่เก้านะครับ กไก่มีเอกภาพ ด้านนโยบายและความหลากหลายในการปฏิบัติ ขอไข่ มีการรวมอำนาจจากเขตพื้นที่การศึกษาสถานศึกษาและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไปสู่ส่วนกลาง ขอควายมีการกำหนดมาตรฐานการศึกษาและจัดระบบประกันคุณภาพการศึกษา งองู มีการระดมทรัพยากรต่างๆมาใช้ในการจัดการศึกษา เฉลยนะครับ ขอไข่นะครับมีการรวมอำนาจจากเขตพื้นที่การศึกษาสถานศึกษาและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไปสู่ส่วนกลางนะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับในชุดที่สี่นะครับสำหรับชุดที่สามนะครับก็ จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับหากมีประโยชน์นะครับก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับแล้วพบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ